สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ห้าเดือนพฤษภาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า ไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากลุงพัน โคราชนะคะ ไปพี่น้องคะมื้อนี้ลุงพันเรามีแนวทางมาฝากเด้อพี่น้องเด้ออ่าสำหรับแนวทางของลุงพันงวดที่ผ่านมานะคะลุงพันเราให้ศูนย์เจ็ดนะคะพี่น้องคะเราให้ศูนย์เจ็ดแนวทางของลุงพันเราเฉียดไปแต้มหนึ่งนะคะไปพี่น้องคะเอามื้อนี้ลุงพันเราก็เฝ้าโทรมาเลยนะคะพี่น้องเราดีใจนะคะพี่น้องคะเอามาฟังว่าลุงพันเราดีใจเรื่องอันใดนะคะมื้อนี้ลุงพันเราก็นำสูตรโบราณกับสูตรใหม่มาฝากนะคะพี่น้องคะเอาแนวแนวทางของลุงพันโคราชค่ะมื้อนี้แสดงมาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะลุงพัน
ครับ
ค่ะ
เลขมันเลขมัน มันไม่น่าถูกแต่ไม่เขียนผิดมันเลยถูก
เออ แสดงว่าลุงพันมีมีโชคบ่คะงวดนั้น
ศูนย์เจ็ด อืมงวดลุงที่ฟังมาลุงสื่อศูนย์เจ็ดกับศูนย์สาม
ค่ะ
ที่ที่บ้านอยู่ไกลก็เจ้าแต่เขาเขียนผิดเขาเขียนไปศูนย์หกจากก็เลยไม่ต้องลบบอก ก็เหลือเศษตังไปเลย
เออ
เหลือเศษตังไปไปยี่สิบบาทก็คือก็กัน
ค่ะเออก็เลยโชคดีได้ดีค่ะลุงพัน
จ้า
เออดีใจ
พอตัวจริงมันเป็นศูนย์เจ็ดมันออกศูนย์หก
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นศูนย์เจ็ดที่กัน
ค่ะ
ทางวันนี้มี คำบนสามสุด
ได้ค่ะลุงพัน
สี่แปดหนึ่ง
สี่แปดหนึ่งค่ะ
สี่หนึ่งหนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่งค่ะ
เก้าสามหนึ่ง
เก้าสามหนึ่งค่ะ
มีกันสองจุด
ค่ะ
ตัวกันมันจะเป็นเก้าศูนย์สามก็หกศูนย์สาม
เก้าศูนย์สามแล้วก็หกศูนย์สามค่ะ
นะกระบวนก็วิ่งหนึ่ง
บนวิ่งหนึ่งค่ะ
แต่ว่าเลขหนึ่งแถวบ้านลุงสิบประตูเขาจ่ายครึ่งเดียวหมดเลย
ค่ะ
เลขหนึ่งนะแถวบ้านลุงมันเลยเต็มหมดเลยครึ่งเดียวทั้งหมดสิบประตู
อันหมายถึงงวดที่ผ่านมาเลยคะลุงพัน
ข้างหลังนี่ แต่งวดนี้คือกัน
เอางวดนี้กันหนึ่งกับอันนั่นคือกันบ่คะ
กลับคือกันเขาจ่ายครึ่งเดียวสิบประตู
อืม
ไปซื้อลอตเตอรี่มาไปแวะเข้าไปหาเขาเมื่อเช้าเนี่ยเขาบอกว่าเลขหนึ่งจ่ายครึ่งเดียวหมดสิบประตูเลยมา
ค่ะ
สองงวดแล้ว
เอามันคือดังมาแต่ไสแถเลขอันหนึ่งหลักหนึ่งนี่
ไม่ไม่รู้เหมือนกันงวดที่แล้วสิบประตูคือกัน
ค่ะ
ทางงวดนี้งวดนี้ก็ซื้อน้อยแล้วมันได้สิบประตูเนาะมันได้ครึ่งเดียว
ค่ะลุงพัน
แต่ลุงดูเรียนตัวกันดูเรียนตัวตัวเข่าศูนย์สาม
โอ้ลุงเล่นตัวนี้ติคะเก้าศูนย์สาม
แม่นตัวกันเขาหายเต็ม
ค่ะ
ศูนย์สามสามผมได้เต็มแน่นอน
ค่ะ
ยายแกก็ทุกยายแกเบิ่งลิเกแกก็ได้แปดแปด
โอ้ก็ดีนะคะ
เออยายก็ถูก
ค่ะ
ยายได้มีเบิร์สองเนี่ยเต็มเลย
ค่ะ
ยี่สิบบาทได้เป็นพันสี่เนาะ
อืม เออลุงพันก็ได้ก็เลยได้คือกันเนาะค่ะ
ใหญ่คือกันของผมผมผมได้ศูนย์หก
ค่ะ
อ่าข้างล่างวันนี้มีมีเลขตัวเดิมเลขศูนย์สาม
ล่างนี่ศูนย์สามที่ค่ะ
เก้าสามแปดสาม
อ่าศูนย์สามเก้าสามแปดสามค่ะ
จะวิ่งสาม
วิ่งสามค่ะ
อ่า
อัน
ถ้าถ้าเป็นสูตรไม้เนี่ยก็ส้นอยู่
ค่ะ
สูตรไม้ข้างบนมีเลขสี่
ค่ะ
มีสี่สามกับสี่สี่
ค่ะ
ข้างล่างมีเก้าเก้ากับเก้าหก
อันสูตรใหม่นี่บนนี่สี่สามกับสี่สี่ค่ะ
แมนแมนแมนวิทย์เลขวิ่งมันไก่แข่งกันมันอยู่เลขสี่
เออบันนี้ล่างมีตัวใดนะคะลุงวัน
มีเก้าเก้ากับเก้าหก
เก้าเก้ากับเก้าหกค่ะ
จ้ะ
อืม ค่ะลุงพัน
เจ้า อยู่ในห้องน่ะอยู่ในห้องลูกยุ่งเขา จ้ะ ลุงว่าเลขสูตรโบราณมันดีกว่ามันเดินเนี่ยเดินได้ดีกว่า
ค่ะ
กว่างวดที่แล้วมันฟันธงมาที่ศูนย์ศูนย์สามกับศูนย์เจ็ดเนี่ยมาทุกประตู
ค่ะ
ครับ แต่ว่างวดที่ลุงอ่ะ เอาเลขข้างล่างไปแท่งข้างบนไหนไอ้ศูนย์สามเนี่ย
ค่ะ
คู่เด่นสุดคือศูนย์สาม
ค่ะ เออ เด็ดเด็ดเด่นเด่นก็คือศูนย์สามนะคะวันนี้นะคะลุงพัน
แต่งวดนี้คู่คู่คู่เด่นคู่เด่นสุดคือศูนย์สาม
ค่ะ
สามารถมาได้ทั้งบนและล่าง
อ๋อ ค่ะลุงพัน
อืมเมื่อเช้าลุงก็ซื้อศูนย์สามมาใบหนึ่ง
ไปซื้อแล้วบ่ลุงพันลุงพันไปซื้อแล้วบ่นี่คะ
กับสามเก้าใบ ไปซื้อลอตเตอรี่มาแลกมาเมื่อเช้า
เออ
ซื้อมาอย่างละใบ
ค่ะ
สามเก้าใบหนึ่งศูนย์สามใบหนึ่ง
อืม ค่ะลุงพัน
ลุงเลยบอกว่าศูนย์สามนี่แท่งบนล่างนี่เลย
ค่ะ
มันเป็นเหล็กทุกล็อกได้
ค่ะ
พอเหล็กหนึ่งเขาตายแค่ครึ่งเดียวมันสิบประตูใช่น้อย
อืม จ้ะ ลุงพันท่านได้ฝันไปอัน ตั้งแต่ต้องวดจนฮอดมื้อนี้
ถ้าฝันคงยุดถ้าฝันคงยุดตายลุงจะทั่วไปหาดอก
ได้ได้ค่ะลุงพัน
จ้ะถ้ามีฝันจะทั่วไปหาตอนกลางคืนนะ
จ้ะ ได้ ได้ได้ได้ค่ะลุงพันคะ
โอเคครับ
อ่า ขอบคุณลุงพันหลายๆเด้อค่ะเด้อให้ให้ถืออีกนะคะลุงพัน
ครับครับครับ
จ้าคุณพัน ขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
ค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากลุงพันโคราชนะคะพี่น้องคะ เอามาตองหมวดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของลุงพันนะคะพี่น้องคะสูตรโบราณนะคะอ่าลุงพันเราให้มาสองสูตรนะคะสูตรโบราณแล้วก็สูตรใหม่นะคะพี่น้องคะสูตรโบราณนะคะวิ่งบนหนึ่งนะคะพี่น้องคะสูตรโบราณวิ่งบนหนึ่งนะคะแนวทางมันนี่มี สี่ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม หนึ่งนะคะตัวกันเก้าศูนย์สาม หกศูนย์สามนะคะลางวิ่งสามนะคะพี่น้องคะลางวิ่งสามนะคะจับคู่ลางสูตรโบราณค่ะมีศูนย์ สาม เก้า สาม แปด สาม ลุงพันเล่าไปซื้อแล้วเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ค่ะศูนย์สามเล่าไปซื้อแล้วนะคะซื้อไว้แล้วนะคะพี่น้องคะแล้วก็ลุงพันเล่าก็ว่าศูนย์สามนี่ อ่ามาได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องคะสามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ บันนี้สูตรใหม่นะคะพี่น้องคะสูตรใหม่บนนะคะบนสี่สามกับสี่สี่ล่างเก้าเก้ากับเก้าหกนะคะพี่น้องคะ เอาสำหรับแนวทางของลุงพันงวดที่ผ่านมานี่นะคะพี่น้องเฉียดไปแต้มหนึ่งลุงพันเราให้ อ่าศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์สามนะคะพี่น้องคะก็เฉียดไปเนาะพี่น้องมันอ่าออก ศูนย์หกนะคะพี่น้องคะเอา ก็ติดตามเพื่อเก่านะคะสำหรับแนวทางของลุงพันเพราะว่าแนวทางเราก็เคยเคยเข่านะคะพี่น้องคะบ่แม่นว่าบ่เคยเข่านะคะเคยเข่านะคะสำหรับแนวทางของลุงพันนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอพร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ อ่าก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางของลุงพันโคราชนะคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณ พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบบุญขอบคุณแนวทางอ่าจาก ลุงพันโคราชนะคะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะไปพี่น้องคะเอาสำหรับแนวทางอ่า ช่วงบ่ายนี้นะคะแนวทางของลุงพันโคราชค่ะทั้งหมดทั้งมวลวันนี้มีเพียงซ้ำนี้นะคะพี่น้องคะแอดกสิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี